If you weren't a
ไอ้โรคจิตโลวังได้มามอบความสุขให้กับเราอีกครั้งโดยการแสดงที่แหวกแนว อารมณ์ขัน และทักษะการต่อสู้ที่โดดเด่นใน Shadow Warrior 3 แม้จะเป็นภาคที่ สาม ของซีรีส์ Shadow Warrior ที่ reboot แต่ก็ยังมีลูกบ้าและฉากเลือดกระฉูดมากกว่าที่เคยเป็นมา อย่างไรก็ตามนักพัฒนาของ Flying Wild Hog ได้เรียนรู้บทเรียนจากผลงานก่อนหน้านี้ และได้จำกัดวัตถุประสงค์ของแฟรนไชส์นี้ให้แคบลง ความสนุกที่รวดเร็วและการต่อสู้ที่ทำให้อะดรีนาลีนพุ่งปรี๊ด
Photon torpedo.
เนื่องจากเป็นเวลาหลายปีแล้วตั้งแต่ Shadow Warrior ทู เหตุการณ์ในการเล่าเรื่องที่มีอยู่อาจหลุดออกจากความคิดของเรา โชคดีที่โลวังให้บทพูดคนเดียวที่สรุปรายละเอียดเบื้องต้นของชื่อภาคก่อนๆ ดังนั้นเราจะได้ดำดิ่งลงไปในความทรงจำของเหตุการณ์ต่างๆของเขา เมื่อผ่านความทรงจำของเขา เราจะถูกปรับให้เข้าสู่บทช่วยสอนต่างๆ ในขณะที่เราหวนคิดถึงสิ่งที่หวังต้องประสบ แม้ว่าตัวเรื่องจะไม่ได้น่าดึงดูดใจเสมอไป แต่การนำเสนอและการต่อสู้ก็ดึงดูดความสนใจของผู้เล่นได้ในทันที ภายใน sequence ของ intro ภาพสำคัญชิ้นแรกในการจัดฉากคือ ภาพมังกรขนาดมหึมาที่บินอยู่บนท้องฟ้า เรากำลังพยายามหาวิธีที่จะสังหารสัตว์ร้ายตัวนี้ แต่มันไม่ง่ายเลย เพราะเราจะต้องลัดเลาะไปตามทิวเขาที่ขรุขระและอันตราย หากรายละเอียดของมังกรไม่ทำให้เราประทับใจ ภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมก็ควร การดื่มด่ำนั้นน่าทึ่งตั้งแต่พื้นผิวที่โลก ใหญ่โตและหลากหลายไปจนถึงแสงเงาที่ยอดเยี่ยม ทีมของเกมนี้เราจะเห็นศัตรูและฉากต่างๆออกแนวอารยธรรมแบบญี่ปุ่น นอกจากภูมิทัศน์ที่สวยงามแล้วยังมีศัตรูและสถาปัตยกรรมที่เน้นแนวศักดินาและคติชนวิทยาของญี่ปุ่น ศัตรูแต่ละตัวยังแสดงอิทธิพลที่โดดเด่นจากโยไคที่โด่งดังอีกด้วย อย่างไรก็ตามก็ได้ผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีและบทสนทนาสมัยใหม่ในโลกอารยธรรมแบบเก่า ทำให้มีบรรยากาศที่สร้างสรรค์และน่าอัศจรรย์ใจจริงๆ เราจะได้วิ่งผ่านภูมิประเทศ เรียนรู้พื้นฐานของการเคลื่อนไหวและการต่อสู้ ความหลากหลายในการต่อสู้นั้นง่ายกว่ามากเมื่อเทียบกับภาคก่อนหน้านี้ โดยเน้นที่อาวุธและเทคนิคเพียงไม่กี่อย่าง ถึงแม้ว่าอาวุธจะลดลงอย่างมาก แต่ก็มีความหลากหลายเพียงพอระหว่างอาวุธแต่ละชนิด เพื่อให้รู้สึกแตกต่างและน่าใช้ ความเรียบง่ายของการต่อสู้ช่วยให้เคลื่อนไหวคล่องแคล่วและต่อสู้อย่างรวดเร็ว Shadow Warrior 3 กลับไปสู่รากเหง้าของมันในฐานะเกมที่เป็นเส้นตรงมากขึ้น แทนที่จะทำภารกิจย่อยที่กินเวลาส่วนใหญ่ของเรา เราจะเพลิดเพลินกับการเล่าเรื่องที่ป่าเถื่อนและวุ่นวายปนฮา ซึ่งกินเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงในการเคลียร์เกม เรื่องราวส่วนใหญ่มีอยู่เพื่อให้เกิดอารมณ์ขันของโลหวัง ซึ่งมักจะรวมถึงเรื่องใต้สะดือ ไฮไลท์ที่แท้จริงคือแอคชั่นของเกมไม่เพียงแต่การต่อสู้จะรวดเร็วเท่านั้น แต่ยังให้ความรู้สึกที่ราบรื่นและเข้มข้นอีกด้วย การยิงแต่ละครั้งเต็มไปด้วยเลือดและน่าสยดสยอง นอกจากปืนแล้วผู้เล่นยังมีดาบที่สามารถฟันศัตรูได้ การฟาดฟันเป็นเรื่องสนุกโคตรสะใจ อาวุธและความสามารถพิเศษต่างๆทั้งหมดนี้สามารถอัปเกรดได้ การต่อสู้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในเขตการต่อสู้ที่กว้างขวาง โดยมีคลื่นของศัตรูวิ่งเข้าหาผู้เล่น เราสามารถกระโดดได้สองครั้ง แอร์แดช วิ่งบนกำแพง หรือแม้แต่ใช้ตะขอเกลียวเพื่อไปรอบๆโซนเหล่านี้ เนื่องจากอาวุธมีน้อย จึงมีช่วงเวลาที่การต่อสู้เกิดขึ้นซ้ำๆ โชคดีที่มีศัตรูใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ ช่วยเพิ่มความหลากหลายให้กับวิธีการต่อสู้ของเรา Shadow Warrior 3 ช่วยให้เราได้รับประสบการณ์ที่สนุกสนานและเข้มข้นในการฟันและยิงผ่านคลื่นของศัตรู บรรยากาศตะวันออกแบบญี่ปุ่นโบราณ การต่อสู้ที่เร้าใจและมุกทะลึ่งทะลึ่งในฉากคัตซีน เลิกกันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ